ค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในโอกาสพิเศษพิเศษแบบนี้ในงานวันลอยกระทงซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะและในวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งานสืบสานประเพณีลอยกระทงแคท สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะที่จัดโดยสภาวัฒนธรรมเขตบางรักซึ่งที่นี่นะคะมีกิจกรรมที่น่าสนใจให้ร่วมสนุกกันอย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการประกวดกระทงการประกวดนางนพมาศและการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะและแม้ว่าในวันนี้ช่วงบ่ายนะคะจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดค่ะตอนนี้ก็ยังมีประชาชนมากมายนะคะต่างพากัน มาร่วมงานในนี้ค่ะและภายในงานนะคะจะถูกจัดออกเป็นสามโซนใหญ่ๆด้วยกันค่ะโดยโซนแรกนะคะคือบริเวณแถวหน้าเวทีหลักค่ะซึ่งทางฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็น บูธกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะอาทิเช่นการปาลูกโป่งยิงปืนนะคะหรือให้อาหารแพะค่ะและทางฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็น กิจบูธอาหารค่ะซึ่งมีหลากหลายประเภทให้เราเลือกลิ้ม ได้ลองชิมกันเลยนะคะอาทิเช่นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสเด็ดจากโคราชเจ๊ออนขนมจีนแป้งหมักและนอกจากนี้นะคะภายในงานก็จะมี กิจกรรมต่างๆมากมายค่ะส่วนโซนต่อไปโซนที่สองนะคะก็จะเป็นภายในตึกแคทนี้ค่ะก็จะเป็นการจำลองภาพบรรยากาศให้ความรู้สึกความเป็นกลิ่นอายความเป็นล้านนานะคะและโซนสุดท้ายมาต่อกันที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะมีการจำหน่ายกระทงค่ะซึ่งเป็นกระทงที่ ชาวโรงเรียนวัดม่วงแคข้างๆตึกแคทเนี่ยนะคะเป็นคนร่วมกันประดิษฐ์แล้วก็มาจำหน่ายกันภายในงานค่ะและส่วนกระทงนะคะที่ทำมาเป็นส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นกระทงจากเศษวัสดุธรรมชาติค่ะซึ่งก็จะเป็นการช่วยอนุรักษ์นะคะให้แม่น้ำลำคลองแถวนี้นะคะยังสะอาดอยู่ต่อไปค่ะและการลอยกระทงนี่นะคะก็จะถือว่ามีความเชื่อกันว่านะคะว่าเป็นการลอยทุกข์เอาความทุกข์ความโศกนะคะที่เรามีนะคะออกไปจากตัวเราจะทำให้เรา มีความสุขมากขึ้นนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะไปลอยกระทงกันที่ไหนนะคะที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะที่ให้คุณได้มาเที่ยวมาสนุกได้ทั้งอิ่มได้ทั้งอร่อยกับงานที่นี่เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ